ล่ออยู่ไหมครับ
ไอ้รถไปเดินตามไป
ล่อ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 อยู่ไหมนี่
จาก
นี่ผมมาถึงแล้วนี่
ใหม่
อยู่ตึงหน้าโรงเรียนนิคมคำสร้อยนี่
เรียนนิคมคำซอยแหละครับ
ถ้าเราอยู่ได้ไหมผมบอกว่า คนอยู่ได้ผมก็อยู่
ครับผม
ก็ เป็นผู้ใช้ผู้ซ่อนอยู่กับแปดปี
อ่าตัวทำไปลบไปปกติวัดเลย
วันนี้ก็คอยเปิดสอบเป็น
ได้ได้ไหมครับ
เล่นนะครับครัวมันชอบ
โอเคโอเคครับไปปกติวัดเลยครับผมครับผมครับครับ ไปปกติวัดเลย
ครับ ก็เลยได้มากับบรรจุอยู่โรงเรียน สอบสวายก่อนกับโรงตั้งมือ วันนี้ โรงเรียนได้เงินนะครับ นะครับ กับยังอยู่ต้นไม้ยังอยู่ข้างตอนต้นไทร เขาเพิ่งมาพึ่งครับ เขาเรียกจับเป็นกันนะครับ การถูกปลูกข้าวปลูกได้ มันต้องไปหน้าก่อนไปไหลหน้าก่อนครับผมอยากจะการทำโรงเรียนผมนะครับผมคิดอะไรนี้นะครับผมก็เลยจัดแจงแต่งหน้าแต่งร่าง ในจุดนี้นะครับปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ต้นไม้ด้วยนี้คือ
ได้ขอบคุณมากครับ
สิบห้านาที อ่าสิบโมงให้ขึ้นรถแล้วก็รอมุนเลยนะครับเพราะเราต้องไป อีกไกลอีกไล่ทีแค่แค่ไปกินข้าวแล้วแค่ไปด่านเกวียน
มาแล้ว ปากวายจะแล้ว เดี๋ยวปากวายจะแล้ว เล่นกลองไหมเล่นกลอง
ครับ
เพราะว่าไอ้เล่นกลอง อย่าได้ตัดนะมาตั้งแต่เรียน
ไม่ตัดก็ไม่ตัดไม่ตัดเลย ไม่ตัดแม้แต่นิดเดียว
เล่นกลองมั้งนี่
เกือบลมไปเดียว
ไม่ทันแน่ที่
วันนี้ หมอไม้พอสุเทพพอเอกศักดิ์พอเสถียร นะเดี๋ยววันนี้นี่ ทางทีมงานพอเอกศักดิ์พอเสถียรพอสุเทพดูแลน้องอบจนะวันนี้นะโอเคนะ
ครับครับ
ป๋าคะป๋าน้อยใจเลยป๋ากลับ
ลงแล้วลง
เห็นเห็นเห็นมาถ่ายเมื่อกี้ป๋า
ป๋าจะเร็วกันเนี่ย แล้วใหม่อะ
ไม่ต้องพูดนะครับ
ดีครับ
ครับครับ
ดีครับ
นวลนวงหนักหัวก็ขึ้นเป็นแถวจากดีดังดีมั้ย
ไม่รู้เลยครับเราคน
จับแล้วว่านี่นะ จับ
ไม่ลูกนี่มันคนละจังหวัดเลย เอาแต่จังหวัดเลย
เนื้อแข็งแข็งบางว่านใช่ป่ะไอ้น้องมันหนุ่ม
เก็บหัวเก็บกลางเก็บโล
มันไม่เตะกันแต่โคที่ วัน
มีเราทำมันเต็มสตีฟเลยนี่
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดชัยมงคลจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอหนองสูง
อ๋อนี่ร้อยเอ็ดตรงนี้
ว่าจะไม่ขึ้นเขานะครับ
ตรงตรงนี้ร้อยเอ็ดนะครับ
เอาร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับขอโทษ
วัดนี้มีประวัติเป็นยังไง
มีประวัติยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเห็นว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ แขกบ้านแขก
ขึ้นไปเร็วนำกังจะล้มไม่ดี นำกังนำเที่ยวดิ
สูงหนึ่งร้อยเอ็ด สูงร้อยเอ็ดกว้างร้อยเอ็ดเนื้อที่ร้อยเอ็ดไร่จังหวัดร้อยเอ็ด
ไม่ร้อยเอ็ดอ่ะอันนี้
ครับ
โอ้ เอาแคบแล้ว
ร้อยเอ็ดนู่นนู่นไปถ้าดินถ้าเลือดให้เพื่อนก็ได้หน่อย
มาไปไทยคงไป
อ่าได้ครับได้โอเคเลยครับ โอ้เสร็จ
แต่ว่าอะไรแต่ว่าถ้าอยากก็มันจ่ายได้
ครับ
แล้วไม่ต้องบรรยายอะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดชัยมงคลนะคะไม่เอามั่งเหรอคะพรีเซนเตอร์
เอามามัน สวัสดีครับ ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ วัด วัดอะไรนะ อ่าวัดเจดีย์ชัยมงคล
เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะ
เอามันมันมัน
ได้เหรอ
ให้เขา
ข้างในวัดนะคะฟังเลยค่ะ
ได้ได้ต้องได้ได้
คนที่
โอ้แต่สวยยายเห็นจำไม่นุ่ม
เอาตรงไหนกองลงจังจังจัง
โอ้ไล่ลงยังแต่ละได้
นั่ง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 
นั่งลงนั่ง
นั่งลงนั่งเหรอเอาแบบนั่งใช่ไหม
เอาจานนะ
อ่านั่งเกี่ยวรูนั่งใช่ไหม
เน้นเจดีย์นะคนเดียวก็ได้ต่างหากเลยต้องแบบ
มาคบกันใช่ไหม
เอาละทีนี้ติดยอดแล้วหนึ่งสองสาม อ่าโอเค เสร็จเลย นะได้นะ
โอ้ ช่วยจริงนะ
ครับ
โอ้ยมันซับเลย
เอาได้เลยครับได้เลยได้เลย
รับดีไหมขึ้น
รับดีครับ
ช่วยนะครับ
ครับครับ
น้องข้าไปนู้น
โอ้เสียดาย
มากเลย
โอ้โห
วันนี้มีโอกาสได้มาที่วัดเจดีย์มหามงคลนะคะรู้สึกดีมากเลยค่ะ ขอพระพุทธองค์คุ้มครองครูทุกคนให้เดินทางในครั้งนี้ด้วยความปลอดภัยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว นัดไม้มารอเรือนสิบโมงนะ
เหมือนกับวิหารทองเลยนะ
ครับ
เป็นทองวิหารทองกับเป็นทองหลัง
เนี่ย
ถ้าหยุดก็คือปล่อยมือไปเหรอ
ไม่ไม่ถ้าถ้าหยุดก็กดซ้ำลงไปแล้ว
กดที่แดงอะนะซ้ำ
กับกับกับถึงถึงถึงเวลาเวลาผ้าลื่นผ้าผ้าชาชาแบบนี้นะครับนะ ผ้าชาชาแบบนี้ สวยงามมันครับ เนี่ยกดตัวนี้ครับนี่นะ
ค่ะ
ถึงเนี้ยไอ้เลขคนในชัดอยู่ในนี้ครับ
ค่ะ
เวลาผ้าตกผ้าชาชาแบบนี้นะ ผ้าชาชาถ้าเดินเรียวตาลายนะ
ค่ะ
มันจะซูมได้ด้วย <laughs> ครับขอบคุณมากบิ๊กเลย <laughs> น้องไม่ลงนั่งด้วยเหรอ
นั่ง
น้องน้องนั่งตึกมาแต่นี้เรื่องเออเออ หนึ่งสองสาม โอเค
คุณนะคะ
เจ๋วครับเจ๋วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมก่อนครับผมซูมเป็นเป็นรายๆไปก่อน อ๋อให้ชัดเจ๋วตรงนี้เอาละครับเดี๋ยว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 ให้เสร็จก่อน
ยิ้มแห้งกันดิ
อ๋อดีมากเลยดีมากเลยดีมากเลยครับเข้าเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยติดมันเลยต่อไปเลยครับต่อไปเลย มันจะติดสวยงามด้วยดีว่าปรับท้ายแบบนู้นครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยผมท้ายสับลบไปแล้วมาไม่ตรงไม่ตรงนั้นก่อน จะซ้ำไปซ้ำมานะครับ
ไปเรือก็ติดช่วยดีนะ
ครับ
ช่างภาพ
ช่างภาพมันลูกซิบหรือไม่
รู้เร็วเลือกเลือกเป็ดเร็วครับ เลือกเป็ดเร็ว ถึงว่าเจ้าซิบอยู่ก็ไปเลยขึ้นไปเลยครับขึ้นปลางปลาง เนียนมากำลังกำลังตรงนู้นสู้ใหม่เห็นเลย ชั้นนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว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  เอ๊ะ
ก็เลยล่ะผมไม่
เอออลังการเลยนะ
พี่จะไหว้พระไหม
ครับได้ได้ไหว้พระด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับชัดแจ๋วเลยครับชัดแจ๋วเลยโอ้ ดีมากเลยครับดีมากเลยครับ ลงมาเลยครับลงมาเลยครับลงทยอยลงมาเลยครับ ชัดแจ๋วเลยครับชัดแจ๋วเลยทยอยลงเลยครับ ทยอยเลยลงเลยครับทยอยลงเลย อ่าครับ เออทุกทุกคนเลยนะยามทุกคนนะอ่าสวยสวยสวย ครับเอาเลย